มุ้งนิรภัยสแตนเลสกันขโมยเป็นยังไงมารับชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมุ้งลวดนิรภัยสแตนเลสกันขโมยแบบบานเลื่อนให้ทราบกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงใช้งานยังไงครับผม มุ้งลวดนิรภัยแบบบานเลื่อน 2 บาน แบบบานเลื่อน 2 บานนั้น เวลาติดตั้งเราจะใช้บานมุ้งติดครอบเพียงแค่ครึ่งบานนะครับโดยที่จะมีรางล่างและรางบนวิ่งจนสุดขอบของขอบประตูและหน้าต่าง ส่วนบานเลื่อน4บานนั้นจะติดลักษณะคล้ายกันครับ แต่จะอยู่ที่ตรงกลาง2บานครับ เพื่อเลื่อนแยกออกคู่กลางครับผมไปเก็บบานซ้ายและบานขวาของบานหน้าต่างครับ คลิปนี้เราได้อัดไว้เป็นวิดีโอใช้งานของงานมุ้งลวดนิรภัยสแตนเลสบานเลื่อนนะครับผมให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไงกันครับผม เพิ่มเติมนะครับสำหรับมุ้งลวดนิรภัยบานเลื่อนของเรานั้นเป็นระบบ Multi Point Lock ล็อก 3 จุดครับผม พร้อมวงกบและบานอลูมิเนียมที่มีความหนาถึง 3 มิล ผ้ามุ้งสแตนเลสเกรด 304 หนา 0.9 มิลลิเมตรทำให้กันกระแทกและกันของมีคมได้สบายเลยครับ โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องติดเหล็กดัดเลยครับผม สินค้าของเราเป็นรูปแบบ Make to Order สั่งผลิตตามขนาดหน้างานจริงครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 088-758-4510 หรือ Line ID @ คุณภาพครับผม